อดีตพริตตี้ตัวท็อปประกาศเลิกสามีนักธุรกิจดัง ถือเป็นอีกหนึ่งคู่ที่คบหาจนแต่งงานอยู่กินกันมานาน สำหรับคู่แมลงเมี่ยงอาภาพรเนตวงศ์ อดีตพริตตี้ตัวท็อปของเมืองไทย กับเอสนักธุรกิจผู้ผลิตภัณฑ์เสริมความงามและอาหารเสริมระดับประเทศ ที่ช่วยกันสร้างฐานะจนมีทุกอย่าง นอกจากนี้ทั้งคู่ยังมีลูกด้วยกันด้วย ทำให้หลายคนต่างอิจฉาในความสมบูรณ์แบบของครอบครัวแมลงเมี่ยง แต่ล่าสุดทำแฟนคลับฮือฮาอย่างมากเมื่อสาวแมลงเมี่ยงออกมาประกาศผ่านอินสตาแกรมมังเมี่ยงว่า เลิกแล้วค่ะ พร้อมอธิบายว่า เพื่อไม่ต้องให้มีคำถามเข้ามาบ่อยๆ ทั้งของทางเมี่ยงและทางฝั่งเพื่อนๆของพี่เอสเขารำคาญจะตอบ เมี่ยงขอใช้พื้นที่ตรงนี้แจ้งพี่ๆเพื่อนๆของเราทั้งคู่ว่าแฮชแท็กเราตกลงเลิกกันแล้วค่ะ ฉะนั้นใครไปเจอเมี่ยงที่ไหนไม่ต้องสายตรงไปหาพี่เอสเช่นเดียวกันใครไปเจอพี่เอสที่ไหน ก็ไม่ต้องแจ้งเมี่ยงเราให้เกียรติพื้นที่ส่วนตัวของกันและกันค่ะ ขอจบที่โพสต์นี้นะคะ งานนี้ชาวเน็ตที่เห็นโพสต์ของแมลงเมี่ยงต่างก็เข้ามาให้กำลังใจเธอ เพราะไม่คาดคิดว่าทั้งสองจะเลิกกัน เพราะเมื่อช่วงเดือนธันวาคม 2564 ทางแมลงเมี่ยง เพิ่งโพสต์ภาพตัวเองกับสามีในวันสิ้นปีอย่างมีความสุขไป